สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องวัดอุณหภูมิอัตโนมัติ Infrared เค เก้า Pro รุ่นนี้ได้รับการรองรับจากทางอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องจะจ่ายน้ำยาแอลกอฮอล์ให้กับผู้ใช้งานอัตโนมัติหลังจากผู้ใช้งานทำการวัดอุณหภูมิเสร็จ รองรับการบรรจุแอลกอฮอล์หนึ่งลิตร สามารถถอดทำความสะอาดได้ หัวฉีดจะเป็นแบบสเปรย์ น้ำหนักเบาย้ายจุดติดตั้งได้ง่าย สามารถติดตั้งได้ทั้งบนผนังนะครับ ขาตั้งและโต๊ะทำงาน รองรับการใช้งานแบบแบตเตอรี่และสาย ยู เอส บี ครับ เจ้าตัวเครื่อง เค เก้า Pro นะครับ มีความแม่นยำในการวัดสูงนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง องศา ความเร็วในการวัดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาที เมื่อผู้ใช้งานมีอุณหภูมิสูงนะครับ และทำการวัดเนี่ย ตัวเครื่องนะครับ จะส่งเสียงเตือนเป็นเวลา สิบ วินาที พร้อม แอล อี ดี ไฟสีแดงกระพริบนะครับ หน้าจอการใช้งานนะครับ มีขนาดใหญ่ แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ สาม ตำแหน่ง รองรับการใช้งานได้ทั้งองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์นะครับ และก็ยังสามารถใช้งานได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ได้แก่โหมดวัดอุณหภูมิร่างกาย โหมดวัดอุณหภูมิวัตถุสิ่งของ และโหมดการนับ สามารถนับได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถปรับระดับความดังได้ทั้งหมด สี่ ระดับ สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ สามสิบเก้า องศา และรวมทั้งสามารถใช้งานตัวภาษาได้ทั้ง สิบสอง ภาษา สามารถกำหนดเวลาในการจ่ายน้ำยาได้สูงสุดถึง สอง วินาที เห็นไหมครับว่าตัว เค เก้า Pro ของเราสามารถติดตั้งและใช้งานได้ง่ายนะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้ทาง SiS นะครับ ขอฝากตัว เค เก้า Pro ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ